หากคุณมีความปรารถนาต้องการที่จะเสริมสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองและครอบครัว ควรใส่ใจในเรื่องของการเงินของตนเองอย่างระมัดระวัง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทำและนั่นอาจเป็นตัวฉุดรั้งความรวยของคุณก็เป็นได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ไอเดียเชื่อว่าคุณผู้ฟังในที่นี้ก็มีความต้องการที่อยากจะรวยกับเขาบ้างใช่ไหมคะ เชื่อเถอะค่ะว่าคุณสามารถร่ำรวยขึ้นมาได้ และข่าวดีก็คือ เพียงคุณต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างที่คุณควรหลีกเลี่ยงหรือไม่ควรซื้อที่อาจส่งผลต่อความรวยของคุณเพียงเท่านั้นเองค่ะ และใน episode นี้นะคะ เราจะพูดถึงสิ่งของและพฤติกรรมอะไรบ้าง ถ้าอยากรวยไม่ควรซื้อและไม่ควรทำค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ไม่ควรซื้อสินค้าและบริการที่ไม่จำเป็นอย่างแท้จริงค่ะ การที่คุณซื้อสินค้าและบริการที่ไม่มีความจำเป็นหรือว่าสำคัญในชีวิต เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เช่นสินค้าแฟชั่นแพงๆที่ไม่ได้ใช้ การสมัครสมาชิกในสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่ได้ใช้งานจริง หรือการซื้อของราคาแพงที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าไม่มีคุณค่าทางด้านการศึกษา ความรู้หรือการพัฒนาตนเองค่ะ ข้อที่สอง ไม่ควรซื้อรถยนต์ที่มีราคาสูง การซื้อรถยนต์ที่มีราคาสูงมากๆ อาจส่งผลให้คุณเสียเงินมากเกินไปในส่วนนี้ แทนที่จะลงทุนเงินนั้นในวิธีที่มีโอกาสเสริมสร้างความรวยให้กับคุณมากขึ้น เพราะรถมีค่าเสื่อมสูงและเสื่อมค่าได้เร็วมากๆค่ะ ข้อที่สามค่ะ ไม่ควรรูดบัตรเครดิตบ่อยเกินไป การใช้บัตรเครดิตมากเกินไป และไม่สามารถชำระหนี้ได้ในเวลาที่กำหนด อาจทำให้ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงมากขึ้น ซึ่งเป็นการสูญเสียเงินโดยไม่จำเป็นอย่างไร้สาระที่สุดค่ะ ข้อที่สี่ ไม่ควรลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยง การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ โดยไม่มีความเข้าใจเพียงพอเกี่ยวกับการลงทุนนั้น อาจทำให้คุณนะคะ สูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นควรทำการศึกษาข้อมูลหาความรู้ก่อนการลงทุน จะลงทุนอะไรต้องลงทุนด้วยความรู้ อย่าหลงเชื่อคนอื่น เพราะความโลภเข้าตาค่ะ จะพาให้จนกว่าเดิม ข้อที่ห้า ไม่ควรผ่อนชำระสินค้าหรือบริการที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง อาจทำให้คุณจ่ายเงินไปกับดอกเบี้ยมากเกินไป และทำให้คุณเนี่ยเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่เกิดผลดีกับสถานะทางการเงินของคุณอีกด้วยค่ะ จะผ่อนสินค้าหรือบริการอะไร เช็คอัตราดอกเบี้ยให้ดีค่ะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาด ข้อที่หก ไม่ควรตัดสินใจเร็วเกินไปในการซื้อสินค้า การตัดสินใจซื้อของหรือว่าซื้อสินค้าโดยไม่พิจารณาให้ดีนะคะ อาจทำให้คุณเนี่ยซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่มีคุณค่า คุณควรใช้เวลาในการพิจารณาและวิเคราะห์ก่อนที่จะทำการซื้อสิ่งของใดๆก็ตามค่ะ อยากได้อะไรให้ลองคิดตัดสินใจก่อนซื้อโดยใช้เวลาประมาณ สาม วันก่อนการตัดสินใจค่ะ เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ไม่ควรกู้ยืมเงินเพื่อการบริโภค การกู้ยืมเงินเพื่อซื้อของบริโภคนะคะ อาจส่งผลให้คุณเนี่ยต้องชำระหนี้และดอกเบี้ยในระยะเวลานาน แทนที่จะนำเงินที่มีไปลงทุนในสิ่งที่ทำให้คุณเพิ่มความร่ำรวยได้นะคะ แต่ต้องทำงานหาเงินใช้หนี้แบบนี้คงไม่รวยแน่ๆค่ะ คุณควรระมัดระวังในการตัดสินใจซื้อสิ่งของและบริหารจัดการเงินของคุณนะคะ โดยให้คำนึงถึงความเหมาะสมและคุณค่าที่คุณจะได้รับจริงๆจากสิ่งของเหล่านั้นค่ะ และการวางแผนการเงินสำหรับคนอย่างเราๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมีการจัดการเงินที่ดีขึ้น และเสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าในอนาคตด้วยค่ะ ตราบใดที่คุณยังมีรายได้ คุณต้องบริหารจัดการเงินค่ะ และไอเดียนะคะ ก็มีวิธีการจัดการจัดการบริหารเงินมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายทางการเงิน สอง ก็คือการทำรายรับรายจ่าย สาม ตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายค่ะ เราจะต้องตั้งงบค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย และช่วยให้คุณเนี่ยตัดสินใจในการใช้เงินอย่างมีวิจารณญาณมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ก็คือการจ่ายชำระหนี้ หากคุณมีหนี้สินนะคะ ควรชำระหนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากหนี้สินเนี่ยอาจทำให้คุณเสียเงินมากเกินไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เก็บออมค่ะ จัดสรรเงินส่วนหนึ่งของรายได้เพื่อไปเก็บออมด้วยค่ะ การออมเงินนะคะ เป็นวิธีสร้างเงินสำรองฉุกเฉิน และเพื่อลงทุนในอนาคตค่ะ อย่าละเลยเรื่องการออมเงินเด็ดขาด นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างวินัยที่ดี ที่จะส่งเสริมให้คุณร่ำรวยขึ้นค่ะ ข้อที่หกค่ะ ขอคำปรึกษา หากคุณนะคะมีความยากลำบากในการวางแผนการเงินหรือว่าการจัดการหนี้สินของตัวเองเนี่ย คุณสามารถขอคำปรึกษาจากที่ปรึกษาทางการเงินหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ จะเป็นทางออกที่ดีที่สุด การวางแผนการเงินนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาและความพยายามค่ะ แต่มันเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้า และปกป้องคุณในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทางการเงินในอนาคตค่ะ ถ้าคุณนะคะอยากที่จะรวยจริงๆ ขอให้ฟัง อี พี นี้หลายๆรอบค่ะ จนคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคุณจะต้องทำอะไร และคุณไม่ควรทำอะไร เพื่อให้คุณเนี่ยรวยอย่างที่ต้องการ รับรองว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้อย่างเช่นเคยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า อี พี นี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ